สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับก็อยู่กับกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Speed Drifters นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีอะไรว่าเขาเรียกว่าอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับผมอย่างแรกเลยนะครับนี่ก็คือ Little Mummy ครับซึ่ง Mummy ตัวนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่สุ่มโดยใช้คูปองเท่านั้นนะครับผมเนี่ยมันบอกว่าทุก สี่ ครั้งที่ใช้ nitro หรือไอเทมนะครับความเร็วสูงสุดพื้นฐานเพิ่มขึ้นบวก หนึ่งจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็น skill แบบ ถ้าเทียบกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนี่ยอาจจะแบบสู้ไม่ได้แต่ก็เป็นสายฟรีนะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปตรงไอ้นี่นะไข่ไข่อันนี้นะครับผมก็ไปสุ่มมานะครับซึ่งผมใช้ไปประมาณ สองหมื่น คูปอง ถือว่าเยอะมากนะครับผมแล้วก็อ่ะอันนี้ครับมันเป็นชุดนี้นะครับผมชุด Moon b o u Days Lucky Box นะครับก็เป็นชุดที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้นะแต่ประเด็นหลักๆวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่ได้รีวิวมอเตอร์ไซค์มานานแล้ว ก็เลยแบบว่า เออตอนนี้มันมีคันนี้อยู่ก็ว่าจะจัดซะหน่อยนะครับผมมาเรามาดูแล้วกันว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยอ๋อเป็นแบบนี้คือผมไม่ได้รีวิวมอเตอร์ไซค์แบบโอ้โห หกเจ็ดเดือนนะเออเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันไม่ค่อยเข้ามานะครับ อ่ะมาแล้วว่ะเป็นวันหรือถาวร ผมไม่เคยได้ถาวร โอ้โหผมไม่เคยได้ถาวรก่อนเลยเพื่อนๆอ่ะไปครับ มาแล้วถาวรช่องสุดท้ายอีกแล้วนั่นเนี่ย กูว่าแล้ว ดูสิเท่าไหร่เจียว ถาวรถาวรขอถาวรก่อนเถอะ เฮ้ย
Oh my God!
เป็นไปได้เหรอมันเนี่ยว่าผมได้ถาวรก่อน ก่อนช่องเต็มว่ะเฮ้ย ใช้ไปแค่แบบ ประมาณ ประมาณกี่กี่กี่เพชรเองอะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูแต่คือแบบเอาแล้วครับได้มาแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้นี่ผมจะสรุปมาแล้วนะครับผมใช้ไปประมาณ สามพัน เพชรเท่านั้นเองนะ
Really, nigga?
ได้รถเอมอเตอร์ไซค์ถาวรด้วยเออมันบอกว่าเมื่อทำการ drift นะครับมีโอกาส ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ nitro power เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะครับผมแล้วก็ N Tank เพิ่มขึ้นอัตโนมัติ หกเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม nitro power สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เพิ่ม nitro power แบบอย่างโหดนะครับผมก็อ่ะการอัพนะครับเครื่องยนต์ไม่มีสายนะครับผมระบบขับเคลื่อนเล่นสายซ้ายนะครับ ระบบเชื้อเพลิงไม่มีสายเทอร์โบเล่นสายซ้ายแล้วก็ N Tank เล่นสายซ้ายนะครับเออมาเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันว่ารถคันนี้เนี่ยเวลา มันจะเร็วเท่าไหร่แล้วก็เวลายกล้อมันจะเท่าไหร่นะครับผมว่ามันต้องแบบ <laughs> แรงอ่ะโอ้โหดูอย่างเท่ครับผม โอเคไปครับมอเตอร์ไซค์นี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์จริงๆ สามร้อยเจ็ดจุดแปดเดี๋ยวเราผมจะยกจะยกล้อนะครับ สามร้อยสิบห้าจุดแปด โอ้ my god skill ติด สามร้อยเก้าจุดสี่ นะครับเวลา skill ติดนะครับผมเออก็ถือว่าโหดนะเวลายกล้อนี่คือโคตรแรงเลยนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ารถคันนี้เวลายกล้อเนี่ยถ้าเทียบกับมอเตอร์ไซค์คันอื่นเนี่ยมันแรงกว่าคันอื่นนะอ่ะยังไงก็เดี๋ยววันนี้ไปลงแรงแล้วกันกับมอเตอร์ไซค์สีแดงชุดสีขาวแล้วก็สัตว์เลี้ยงมอมมี่นี่ครับผม let's go เอาเลยครับมาแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ Nova ห้านะครับจะจะใกล้ Supreme ยังก็ยังนะครับผมแต่ผมว่า Nova เนี่ยก็เดือดแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันรวมหลายเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยเฉพาะพวกคนจีนนี่คืออย่างเข้ม ไปครับผมรถมดแดงเออ skill ติด drift แรกเอาเรื่องว่ะ มามามาเราก็ด่านนี้นี่ผมผมเออไอสีฟ้าอย่ามาบังลายกันดิวะ โอ้พวกคนจีน <laughs> คนจีนเล่นเก่งมากนะครับเกม Speed Drifter เพราะว่าเกมนี้มันฮิตมากในประเทศเขานะครับโอ้ยรถไหลไอสีฟ้านี่หลายรอบไปนะมันเบียดผมนะครับเมื่อกี้หลายรอบหลายรอบหลายรอบแล้ว มาสัตว์เลี้ยงเราติดหน่อยลูกมัมมี่ มัมมี่น้อย โอเค เออ skill รถติดเอาเลยครับจังหวะนี้เฮ้ยบน map บน map นี่เฮ้ยเฮ้ย มัมมี่ติดแล้วว่ะ ปึ๊บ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  เป็นจังหวะไปนะครับ ผมว่าเกมนี้เดือดเดือดเลยเดือดสามคนนี้แย่งกัน มีผมคนนึงละเอาดิเฮ้ยในตัวไม่เต็มเออ โอเคโอ้โหเมื่อกี้เราไม่ได้ ซี ดับเบิลยู ด้วยนะครับไอ้รถสีฟ้านี่แม่งแรงนะครับผม เออมัมมี่ติดแล้วมัมมี่ติดบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยสัตว์เลี้ยงมัมมี่เรา เอาดิยายา เอาแล้วว่าจังหวะนี้แข่งกันสามคน ปึ๊บปึ๊บสัตว์เลี้ยงมัมมี่ติด มัมมี่นี่เพิ่มความเร็วรถนะครับผม ให้เราวิ่งเร็วขึ้น ติดบ่อยๆนะลูกเออ skill ติดมา โอ้โหที่หนึ่งแม่งเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้มจริงนะผมบอกเลยนี่คือ คือผมก็วิ่งเร็วอยู่นะเว้ยแต่มันเร็วกว่าเราได้ไงวะ ห้ามพลาดตรงนี้ห้ามพลาด มาไอ้รถมดแดงมอเตอร์ไซค์กูมาแล้ว ตรงนี้สะบัด สวยเรานำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซึ่งยังไง ใครที่หนึ่ง เอาผมที่หนึ่ง โอ้ผมบอกเลยว่าเกมนี้หัวใจเต้นแบบตึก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 อะคือแบบมันมันตื่นเต้นไปในตัวนะครับผมโอ้ ผมชนะเขาแบบ ผมว่าไม่ถึงวินะมันน่าจะประมาณแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม อะไรประมาณนี้มั้งผมว่านะครับผมโอ้โหแต่รถคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่า ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็น่าจะดีที่สุดในรถมอเตอร์ไซค์ณตอนนี้แล้วนะครับ เอาละครับด่านแพนกวินนะครับผมผมบอกเลยว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนี้ สามพัน เพชรเนี่ยมันก็สู้รถหมื่นเพชรได้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นเก่งนะครับผมไม่ใช่เล่นเก่งหรอกคือแบบอย่างน้อยต้องแบบมีฝีมือมีฝีมือรถ B ก็ชนะนะครับผมเคยแพ้รถ B มาครั้งหนึ่งคือเขาวิ่งเร็วมากนะครับผม โอเคออกตัวไปครับ เฮ้ยรถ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 ไหลว่ะรถไหลไปนึงครับเมื่อกี้ โอ้โห ซี ดับเบิลยู เออยัง ซี ดับเบิลยู ได้อยู่ตรงนี้ไปครับเข้าล่อง drift นิดนึงเก็บ nitro quick turn กด nitro เออ quick turn ตรงนี้ สวย เอาอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นชื่อเวียดนามนะที่หนึ่งเนี่ย เขาไปอยู่ที่สองแล้วเพราะว่าผมแซง <laughs> โอเคไปครับ โหตอนนี้บน map ก็ติดตูดเราเลยว่ะ ห้ามพลาดนะครับถ้าพลาดคือจบเลย โอ้โหผมขึ้นล่องนั้นไม่ได้เสียดายครับ ไม่งั้นจะได้แบบ combo เร็วเร็วเร็วที่สุด เขาลองมาลากาห้ามพลาดเด็ดขาดตรงนี้ดูบน map นี้เพื่อนๆมันตามเรามาแบบติดอะ nitro กลางอากาศไปหนึ่งทีเก็บ nitro นี้แล้วก็ over drift ข้างหน้าเออเฮ้ยเฮ้ยเร็วกว่ากูได้ยังไงเฮ้ยหลบหลบหลบ หลบเองจะเร็วกว่าเราไม่ได้เองห้ามแซง คนจีนอีกแล้วคนจีนมันขึ้นมาอีกแล้ว เอาดิก็มาดิครับ quick turn ตรงนี้โอ้โหมีชนล่องว่ะเอาไม่เป็นไรยังนำอยู่ครับตอนนี้ quick turn โอ้ยมันดุจังวะโอ้โหตั้งแต่ขึ้น Nova มานี่คือไม่เคยเจออ่อนให้เลยนะ โอเคครับ heavy brake ตรงนี้ อืม คือผมห้ามห้ามพลาดแล้วอ่ะจริงๆตอนนี้ห้ามพลาดแล้วครับถ้าพลาดคือคือจบเลย เอ้ารถแรงเกินไม่ได้เหยียบแท่นอีก มา Heavy Brake Over Drift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เออต้องอย่างนี้สวย ตรงนี้ผมไม่น่าพลาดแล้วมันเป็นทางตรงแล้ว ในโตกลางอากาศเออมอมมี่ติดด้วยสวยจัดเอารถติดอีกยกยกล้อเออเออโอ้โห แม่มอเตอร์ไซค์นี่ผมว่ามันก็ขับมันนะเอาตรงครับคือมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันเขาเรียกว่าไงเวลาเราเลี้ยวอะไรเงี้ยความพลิ้วมันเยอะกว่ารถรถยนต์นะครับผมมาครับด่านนี้ก็ปารีส ผมว่าด่านปารีสนี่ ก็ไหวอยู่นะครับผม แต่รถด่านปารีสเนี่ยผมว่ารถรถด่านรอบเดียวอ่ะ ไอ้รถสีฟ้าเนี่ยดีที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันออกตัวเร็วแล้วมันนำนะครับผมถ้าเราไม่พลาดเนี่ยยังไงเราก็ เราก็เราก็ที่หนึ่งอ่ะโอ้โหผมโดนว่ะ โอ้โหตรงนี้เก็บในโตไม่เต็มอีกโอ้โหต้องไปต้องไปเช็ค ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โค้งหน้าว่ะ โอ้ผมที่โล โอเคมาผมจะเริ่มตามเขาละ มาตรงนี้ ดิฟ เฮ้ยต้นไม้โอ้โหเกือบชนต้นไม้ เฮ้ย โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ชนต้นไม้แล้วเอออืมอืม ไปไป ยังยังเกาะกลุ่มกันอยู่นะยังเกาะกลุ่มกันอยู่ ผมห้ามพลาดผมห้ามพลาด โอ้โหอุ้ยเมื่อกี้รถชนเราดีนะไม่ไม่ไม่ชนขอบนะครับ เก็บในโต๊ะเก็บในโต๊ะเออในโต๊ะมา โอ้โหโนว่าขึ้นมานี่คือมีแต่เดือดเดือดมาเพื่อนๆ มาตอนนี้ผมนำที่หนึ่งละ ห้ามพลาด ห้ามพลาดกิจตั้งสติใจเย็นๆเราต้องไม่พลาดกับรถ สามพัน เพชรถูกมาก ผมไปดิตรงนี้ สวยเออมีในโตสองถัง สวยจัดครับเพราะว่าตรงนี้เราจะได้ใช้ในโตตรงนี้เป็นทีเออเร่งความเร็ว Heavy Bell ซี ดับเบิลยู อืมต้องแบบนี้เพื่อนโอ้ยเรานำว่ะโอ้ยชิว โอเค น่าจะน่าจะที่หนึ่งนะไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับเพราะว่าบนแมปก็ไม่เห็นใครละ โอเคแล้วยกล้อหน่อยดีกว่า เออเพื่อความเท่ สรุปแล้วรถรถคันนี้มัน มันมันขับง่ายนะครับผมแล้วก็ skill ค่อนข้างติดบ่อยนะผมว่าถ้าสมมติเอาไปใช้กับเหยี่ยวเนี่ยน่าจะ work มากๆนะครับเอาละครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดในทุกคันแล้วนะครับผมชื่อว่า Red Front Strike นะครับถือว่ารูปทรงนี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะรูปทรงนี่คือเหมือนแมงกะไซอ่ะเพื่อนๆ แต่ผมชอบคันนี้นะครับผมเพราะว่ามันขับง่ายกว่าคันอื่นๆที่แบบว่าเราเคยลองขับมานะครับก็ใครที่แบบว่า อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ถูกๆลองคันนี้เพราะว่าผมได้มาแค่ สามพัน เพชรเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆครับหรือว่าแบบ มันสุ่มง่ายก็ไม่รู้หน้ากล่องนี้นะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ